สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี บ่าวเดียแล้วก็ เอฟ ซี มาดามหน่อยด้วยนะครับผม อ่า อี พี นี้นะครับผมบ่าวเดียจะพาไปดู โครงสร้างกาแฟสดของบ่าวเดียนะครับ ออกแบบเองทุกอย่างครับ แล้วก็ลงมือทำเองนะครับผมเนาะ สั่งเหล็กมานะครับ ตอนนี้งบที่สั่งเหล็กมาประมาณ ห้าพัน กว่าบาทแล้วนะครับผม เกือบ หกพัน ประมาณ หกพัน นะฮะ นะครับผมก็ใช้เหล็กตั้งเสาเนี่ยขนาด สองคูณสอง นะครับ แล้วก็เหล็กโครงต่างๆเนี่ย ฝาปิดฝาเปิดเนี่ยใช้ขนาด หนึ่งคูณหนึ่ง นะครับผมหนา ศูนย์จุดสอง มิลนะครับ นะแล้วก็ตอนนี้ก็กำลังติดตั้งซิงค์ล้างล้างจานนะครับ เพื่อที่จะทำการล้างแก้วนะ นะครับ ส่วน ประตูด้านหน้านะครับ หน้าต่างเขาเรียกหน้าต่างหรือประตู <laughs> นะบ่าวเดียเล่นระดับนะครับ ก็คือเปิดเปิดยาวอันหนึ่งนี่นะฮะ แล้วก็เปิดสั้นอีกอันหนึ่งขนาดความสูงนะครับผม นี่ฮะก็จะเป็นแบบนี้ นี่ครับ อ่า ก็จะเปิดแบบนี้ อันนี้เปิดแบบนี้บ่าวเดียจะห้อยโซ่ข้างบนนะครับ อ่า แล้วก็อันนี้นะครับ อันนี้ก็อันเล็ก อันเล็กก็เปิดแบบนี้อีกนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้เนี่ยบ่าวเดียจะเอาไว้แบบเวลาชงกาแฟเสร็จก็จะคาตรงนี้นะครับผม อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นแบบตั้ง ตั้งของนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราวันนี้นะครับบ่าวเดียจะทำหน้าต่างฝั่งนี้นะครับ นี่หน้าต่างฝั่งนี้ แล้วก็หน้าต่างฝั่งนั้น แล้วก็ประตูนะครับ เสร็จวันนี้ครับ คิดว่าน่าจะเสร็จวันนี้ ด้านในนะครับบ่าวเดียทำติดตั้งซิงค์แล้วเห็นไหมนะครับ ก็เดี๋ยวอาจจะทำเสาลงมาตรงนี้นะครับ เสาตั้งลงมาตรงนี้ แล้วก็มันจะกลายเป็นตู้เก็บของนะครับ แล้วก็ชั้นด้านบนเนี่ยนะฮะบ่าวเดียว่าจะทำสองชั้นนะครับทำสองชั้นเพื่อที่จะวางอะไรต่างๆนะครับ หรืออาจจะทำแค่ชั้นเดียวนะครับ ด้านบนอาจจะเป็นป้ายร้านนะครับนะส่วนด้านบนเนี่ยบ่าวเดียจะใส่สังกะสี เป็นเขาเรียกว่าอะไร เมทัลชีตนะครับมีขนาดน้ำหนักเบาแล้วก็ทนทานด้วยนะครับก็เม็ดละไม่เท่าไหร่นะครับ ห้าหกสิบบาท เจ็ดสิบบาท เม็ดละนะครับ แต่ว่าบอกเดียวว่าจะใช้เขาเรียกว่าอะไร ที่มันมีฉนวนกันความร้อนด้วยนะครับ ที่มันจะเป็นแบบสีเงินเงินน่ะ แผ่นโฟมสีเงินเงินน่ะ อยู่ใต้หลังคาเพื่อที่จะกันความร้อนด้วยนะ อ่ะนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นป้ายนะครับ ไม่รู้ว่าจะติดป้ายหรืออาจจะใส่สังกะสีตัดแปะเอา ไม่รู้เดี๋ยว เดี๋ยวตอนต้องดูก่อนนะฮะ ส่วนด้านข้างเนี่ยตัดสังกะสีแปะแน่นอนนะครับ ตัดสังกะสีแปะ นะครับซิงค์อ่ะตรงนี้เป็นบริเวณซิงค์นะครับ เสร็จแล้วเนี่ย เสร็จแล้วเนี่ยบ่าวเดียก็เริ่มจะทาสีนะครับเดี๋ยวซื้อสีมาทา บ่าวเดียว่าจะเอาสีดำฮะ บ่าวเดียคิดว่าจะเอาสีดำ โครงใช้สีดำดีไหม สีดำแล้วก็ ส่วนเมทัลชีทเนี่ย อาจจะใช้สีน้ำตาล สีน้ำตาลเข้มเป็นเหมือนสีเหมือนกาแฟคั่วนะครับ อาจจะเป็นสีนั้นนะ ส่วนภายในเนี่ยเดี๋ยวใส่ไฟสี ส้มๆ นะ หลังคาเนี่ยก็จะอาจจะเป็นสีนี่แหละครับสีน้ำตาล ว่าบ่าวเดียเคย ดูแบบเขามาเนี่ยมันเป็นสีขาวล้วนเลย นะครับมันเป็นสีขาวล้วนเลยแต่ว่า บ่าวเดียกลัวเปื้อนนะครับ กลัวเปื้อนมาก อ่ะเดี๋ยววันนี้นะครับน่าจะเสร็จนะครับโครง นะ พร้อมเดินท่อรอท่อรอเดินท่อนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูครับเราจะตั้งบริเวณไหนนะครับ นี่ฮะเป็นที่ ที่บ่าวเดียพาดูตอนถมดิน โกลเด้นเข้ามา เข้าบ้าน อ่ะนี่คือบริเวณที่บ่าวเดียจะตั้งนะครับ อ่ะจะตั้งร้านแบบไหนจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับ บ่าวเดียจะอ่าเดี๋ยวพามาดูมุมนี้ดีกว่า อ่ะดูมุมนี้ นะครับนี่ฮะ บ่าวเดียจะตั้งร้านบริเวณนี้ครับ เนี่ยตรงมือบ่าวเดียเลยนะครับ ตรงนี้ ตั้งร้านบริเวณนี้เสร็จปุ๊บมันจะเหลือที่ฝั่งนั้น เหลือที่ฝั่งนั้นนะฮะ บ่าวเดียจะทำเป็นรั้ว ทำเป็นรั้วสี่เหลี่ยมขึ้นมานะครับเหลือข้างหน้าเหลือที่แบบจอดรถไว้หน่อย นะครับเผื่อรถเข้ามาแล้วเขาแวะแวะเข้ามาจอดอะไรประมาณนี้ นะครับ ตรงนี้บ่าวเดียจะทำเป็นกรอบสี่เหลี่ยม อ่าทำสุดแค่ตรงกลาง นะครับทำกรอบมาสุดแค่ตรงกลางแล้วก็เป็นทำเป็นรั้วสี่เหลี่ยมมาอ้อมมาด้านหลังนี้ นะครับด้านหลังเนี่ยจะชนกับ ชนกับโครงบ่าวเดียเลยนะครับ โครงกาแฟ นะแล้วทีนี้ก็ บ่าวเดียจะเทหิน อาจจะเป็นหินหรือไม่ก็หญ้าเทียมนะครับ เดี๋ยวต้องรอดูอีกที อาจจะเป็นหญ้าเทียมก็ได้ นะครับ ตัดวางไว้แล้วก็ทับอ่า มีชุดนั่งนะครับ ชุดเก้าอี้นั่งประมาณสาม สามชุด แล้วก็จะเป็น ร่มแบบว่าตั้งขึ้น เหมือนดอกเห็ดนะครับ บ่าวได้จะทำร่มแบบดอกเห็ดเลย นะครับ ใช้หญ้าคาแทนสังกะสีนะครับ ก็คือเป็นเสาขึ้นกลางๆ เป็นเสาตั้งขึ้นแล้วก็บานออก เป็นเหมือนดอกเห็ดเลยครับ อ่า นะครับ เอาไว้สำหรับ นั่งดื่มกาแฟนะครับ แล้วบ่าวเดียก็จะมีร้านกาแฟ ข้างๆร้านกาแฟเนี่ย มาฝั่งเนี้ย บ่าวเดียจะทำขายกับข้าวหรือไม่ก็ฝั่งนั้นก็ได้ จะเป็นปิ้ง ปิ้ง ปิ้งหมู อาจจะเป็นข้าวเหนียวปิ้งหมู ข้าวเหนียวหมูปิ้งนะ เออ หมูปิ้ง ข้าวเหนียวหมูปิ้ง แล้วก็เนื้อพวง หมู หมูพวง เนื้อพวงนะครับ แล้วก็อาจจะมีน้ำพริกกับไอ้น้ำพริก แจ่วบอง น้ำพริกแจ่วบอง ไปแล้ว <laughs> น้ำพริกแจ่วบอง ลูกค้ามาถาม <laughs> ขายยัง <laughs> อ่ะนะครับ ผม ก็จะเป็นน้ำพริกแจ่วบอง นะครับ แล้วก็อาจจะเป็นอาหารนี่นะฮะ สำหรับคนแบบว่าไปทำงานนะครับ อาจจะมี ด้วยอนาคตนะครับผม เพราะว่าบ่าวเดียคิดว่าน่าจะขายดี เนี่ย ดูรถสิครับ เขาไปทำงาน นะครับ มีกาแฟสด มีไข่ปิ้ง มีข้าว มี ข้าวเหนียวให้ คือเขาแวะจอดเนี่ยเขาอิ่มได้เลยฮะ นะครับ นะ นี่ก็เป็นโครงการของบ่าวเดียนะครับ แต่ทีนี้ บ่าวเดียมองดูแล้วดินมันยังไม่เรียบ เห็นไหมครับ ดินมันยังไม่เรียบ ตรงนั้นเป็นเนินขึ้นมา ตรงนี้เป็นหลุม เป็นหลุมหลุมอยู่ เดี๋ยวยังไงบ่าวเดียจะใช้ ใช้จอบนะครับ เขาเรียกจอบไหม ภาษากลาง บอกกระจกไหมพี่น้อง <laughs> จอบนั่นแหละ ใช้จอบ เกียร์เกียร์เกียร์ขุด ขุดตรงที่มันสูงนะครับ มาใส่ตรงที่มันเป็นหลุมนะครับ เพื่อให้มันเรียบ นะ แล้วก็ตรงด้านหน้านั่นน่ะ บ่าวเดียไอ้ด้านข้าง บ่าวเดียปลูกหญ้าไว้นะครับ เพื่อไม่ให้ดินมันทรุด ไม่ให้ดินมันถลายลง นะครับ นี่ฮะ เห็นไหมครับหญ้า นี่ครับ โอเคนะครับผมใครผ่านไปผ่านมาก็ ฝากมาอุดหนุนด้วยนะครับ บ่าวเดียกาแฟสดนะครับ ผมชื่อร้านว่า Him the Road นะครับ Him the Road นะ นะครับ Coffee and Food นะ โอเคนะครับ เดี๋ยวยังไงก็ ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ